มาเด้อค่ะมื้อนี่มาแล้วเอ่อโฮมแลงโฮมงายเด้อนี่นะจ้ะนี่ ปลาร้าสิเฮ็ดดังเว้นนี่จ้ะนี่บาดนี้ก็มานี่พาลูกมากินข้าวกินน้ำจ้ะนี่ มีปลาร้า แล้วก็มีปลา แล้วก็มีตั๊กแตน แล้วก็มีตำบักหุ่งเด้อค่ะนี่ตำบักหุ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆแกงหน่อไม้จ้ะนี่แกงหน่อไม้ใส่อันนี้ข้าวฮ้อนๆมา
แกงหน่อไม้ เอามาเด้อข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอา มื้อนี้สิซิมปลาแดกบองไม่ใช่ทำ
เออมา
เบิ่งสิแซ่บบ่
เออมาอาซิม
เพิ่นว่าดอกหว่าเอาจ้ำลูกจ้ำซิมกัน
อืม จ้ะ อ่ะ อืม
ห่วย เข้าท่าของเราเด้อ
มามามาพี่น้อง
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องครับ
เอา จ้ำมึงลูกจ้ำมั้ง
เนี่ย เออ
อืมผักกระถิน
ผักกระถินมาจากบ้าน
อันนี้ก็บักเขือมาจากบ้านเด้อค่ะนี่บักเขือ
เก็บครับ แบบบ้านนอก
อืม
หน่อไม้ก็สองหน่อ
อืม
หลอดกอมา
อันนี้ก็ตั๊กแตนค่ะ
<laughs> ตั๊กแตนมาจาก บ้าน
อืม
กินครับ ตำบักหุ่งพี่น้องมาเด้อ <laughs> อืมแบบครับ อืม อืม
ข้าวฮ้อนๆค่ะข้าวฮ้อนๆนี่
ไปนอนครับ
คุยกับ ปลาแดก
อืม อืม
มาพี่น้องมา มากินข้าวนำกัน
เออ หนึ่ง ปลาแดกบองไหม
อืมพี่น้องมา
ตุ้ยมาว่ามันลาบปลาตอง <laughs> เนื้อตุ้ยตุ้ยบ่มีกลางเลยครับ
เหนียวตุ้ยเออ
แล้วมันใส่เนาะ ใส่เครื่องปั่นเนาะมันก็ โอ้ย เอาหาพี่น้อง อืม มะเขือเปราะมาจากสวนอยู่บ้านครับ นี่มาจากสวนดาบกล้วยเด้อ
อืม
พี่น้องไปติดตามเด้อดาบกล้วยเด้อครับพินทองเด้อ นี่มะเขือมาจากสวน
ติดตามป้าทำแล้วก็ไปติดตามดาบกล้วยน้ำในเด้อค่ะเด้อ ฝากน้ำแน่ค่ะ คอมเมนต์มาน้ำแน่
นะครับ ผมแผนกไปเฮ็ดสวน
อืม แซ่บบ่ลูกล่ะแซ่บบ่ ลูกไส้หลาเด้อค่ะนี่ลูกไส้หลาลูกไส้หลากับลูกไส้กก
หาผัก
อันเดียวกันค่ะ
ผมเรื่องผมงาน
อืม
โอ้คุยมาก ขอท่าเนาะ กินแจ่วบอง ซ้ำไม่กินลาบ ปลาตองพร้อมมันเหนียว เหนียวปลาเลยเนาะ
อืม เอาเอิ้นว่าแก้วเหนียว อืม แซ่บเลย กินกับอันกินลูกกิน
ตั๊กแตนทอดกรอบๆพี่น้อง
อืม อืมลูกนะ อืม
คุยก็ตำบักหุ่ง
นี่แหละค่ะวิถีชีวิตบ้านๆเฮากินแบบง่ายๆเฮ็ดเองแซ่บเอง
อืม ผักกระถินริมรั้วอยู่เฮียน สดๆเลยครับ หลายโพดครับ
อืม
อืมตัวเตาลูก มาแล้วพี่น้องนะ ครับ
ลูกชาย
นี่ครับ
กลับมาจากทำงาน หิวข้าว พอดีแม่เฮ็ดกับข้าวถ่าพอดี
อืม อืมพี่น้องมา
แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ทำได้นะพี่น้องนะเดี๋ยว ได้อ่ะ กินข้าวแลงกันแซ่บกันนั่นแหละครับกับข้าว แกงหน่อไม้ใส่บักบวบ มีของมาจากสวนหมดพี่น้อง นะครับพี่น้อง มาแค่นี้แล้วพี่น้องนะ
ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ
ไปครับเที่ยงเลย